ดูบางบางบางยิ่งกว่านิ้วก้อยลี่อีกนะคะเนี่ยทำจะปีใหม่แล้วนะคะ มีของขวัญให้ตัวเองและคนที่คุณรักหรือยังคะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมนะคะจาก LG นะตัวเนี้ยตัว Tower ขายดีมากๆนะคะทุกคนอ่ะตอนนี้ลี่อยู่ที่โลตัสพระราม 4 นะคะ เดี๋ยวจะพาชมบูธกันค่ะ มาเริ่มเป็นตัวแรกเลยนะคะ จอมอนิเตอร์สวิงนะคะ ตัวนี้ก็ขายดีมากค่ะทุกคน ทีวีนะคะก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ แล้วก็มีหลายรุ่นด้วยนะคะ ถ้าไงติดตามลี่แล้วก็ทักเข้ามาถามได้เลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องกรองน้ำค่ะ เครื่องกรองน้ำเราก็ให้ไส้กรองนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลย สินค้าทุกตัวนะคะ เรารับประกันนะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะ แล้วก็มีการบริการหลังการขายด้วยนะคะ นี่พิเศษสุดเลยตอนนี้นะคะ ลด 50% 18 รอบบิลเลยทีเดียวนะคะ เหลือแค่ 249 เท่านั้นเองนะ แล้วก็มีไส้กรองให้นะคะ ทุก 6 เดือนเลยค่ะนะคะ ทุกคนเลือกได้นะคะ จะให้ช่าง LG ไปดูแลที่บ้านหรือว่าจะดูแลตัวเองก็ได้เนี่ยทุกคนตัวนี้ให้ทุก 6 เดือน ตัวนี้ให้ทุกปีนะคะ เครื่องซักผ้าฝาหน้าฝาบนเราก็มีนะคะ ทุกคนมีแบบซักและอบได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นซัก 10 กิโลซัก 13 กิโลนะ จอมอนิเตอร์สำหรับสาย gaming นี่สวยมาก และตัวนี้ค่ะอยากแนะนำมากๆนะคะ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายค่ะ นี่มีทั้งหมด 6 หัวนะคะ ทุกคนแถมนะคะ ถุงขยะไปให้นะคะ 30 ใบนะคะ ตลอดการใช้งานเลย Stand by Me 2 นะคะ ซึ่งอยากบอกว่าตัวนี้นะคะ ยอดขายสั่งซื้อดีมากเพราะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น UHD นะคะ ซื้อทีวีกับเรานะคะ เหมือนกับได้อัปเดตทีวีใหม่ทุก 5 ปีเลยนะคะ ทุกคนเขาจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ ซื้อวันนี้ไปนะคะ เหมือนใหม่ 5 ปีค่ะทุกคน มีจอมอนิเตอร์แล้วตัวนี้ค่ะ ตัวท็อปเลยนะคะ ก็คือเป็นรุ่น OLED นะคะ เป็นแบบ AI นะคะ ดูทุกคนได้รับรางวัลนะคะ คมชัดมากทุกคน ตัวนี้ใครเห็นภาพแล้วก็ต้องสะดุดนะคะไม่นิ้วก้อยลี่ใหญ่กว่าทีวีค่ะทุกคนนะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรามี air condition นะคะ แอร์เนี่ยเราอยากบอกว่ามีทั้งแบบติดผนังแบบแขวนนะคะ แล้วก็มีหลายแบบด้วยนะคะ ที่สำคัญคือตอนนี้คือเครื่องฟอกอากาศค่ะทุกคน มีให้เลือกหลายขนาดหลายไซส์นะคะ บอกแจ้งพื้นที่มาได้นะคะ เรามีไส้กรองให้ตลอด 5 ปีเลยทีเดียวนะคะ ตู้เย็นเราก็มีนะคะ หลายคิวนะคะ หลายแบบด้วยทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะ ทักเข้ามานะคะ เพื่อที่จะสั่งซื้อนะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบน็อกน็อกเนอะพอเราแบบว่าเคาะนะคะสองที่ตึ๊กตึ๊กนี่นะคะ มันก็จะสว่างขึ้นมาเห็นของข้างในนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปิดนะคะทำให้เราประหยัดค่าไฟมากๆเลยนะคะ มีหลาย ให้เลือกหลายแบบหลายรุ่นนะคะ เครื่องซักผ้าฝาบนก็มีนะคะ ซักและอบในตัวเดียวกันก็มีนะคะ มาจบที่ตัวเดิมนะคะ ขายดีผุดๆนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ เรามีบริการนะคะดูแลนะคะ service care นะคะ คือซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ากับเรานะคะ ก็คือจะได้รับการรับประกันที่ยาวนานตลอดอายุสัญญา แล้วก็การบริการนะคะต่างๆเหล่านี้เลยนะคะ เครื่องกรองน้ำนะคะ ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ แล้วก็ไปล้างแอร์ให้ตลอด 5 ปีเลยนะคะ เครื่องซักผ้านะคะ มีบริการล้างถังซักให้อย่างนี้นะคะ เครื่องลดความชื้นนะคะ เครื่องฟอกอากาศแล้วก็ไปดูแลทำความสะอาดให้นะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อทักเข้ามาได้นะ